ครับพี่น้องวันนี้ผมมาตรวจสอบนะครับ บ้านยายทองเหรียญนะครับ มือก้อนนะครับมาแม่บ้านบอกให้ตู่โยงครับ ถางทำความสะอาดนะครับ พี่น้องอ่ะเริ่มถางแล้วครับล้อมันแห้งกับเผาทิมนะครับ สะอาดหูสะอาดตาแล้วนะครับทางนี้ก็เป็นบักเขือต้นกล้วยนะครับ โอ้เก่งเว้ยตู่ยงถางมองหันสวนบักแปบเล่านะครับ อันนี้ถางก็ได้ <laughs> เอาเขามาหายายต้องเหรียญแล้วหวัดดีจ้าคนสวยหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
อืม นั่น <laughs> น้องใส่เสื้อลายใช้ไหลจริงหนอชมยง จมูกน้องนางก็โด่งคิ้วโค้งเป็นวงรูปเขียว
อาบน้ำวิ่งสาวหอความไม่แห้งอะไร
บ้า <laughs> มีแห้งไว้นี่ทรงผมงามอุ้ยยายอ่าบักขามยังนี่
ครับชม
ไอ้ให้มันแห้งแล้วจังให้เล่านั่นเด้อแห้งแล้วจังให้เล่าเผาได้ยินบ่ล่ะ
จ้า
ผู้ใดเป็นคนถางปลา
สุดยอด
สะสะตู้ยงตู้ยงตู้ยงนี่มันผู้ใดตู้ยงมันผู้ใดตู้ยงเป็นผู้ใดตู้ยงนี่
ไปว่าเสียใจ จักมา
<laughs> อุ้ยที่นอนนะครับพี่น้องนะครับ อืมที่นอนโก้ไร
เอานั่นเนี่ยมือนี่
เออดีใจด้วยหันหันผัวมานอนน้ำอ่ะมันเป็นช่วงนั้น
คือเราแม่บ้านเราไปเบิ่งเราโต้
อืม เบิ้งเรายังโทษอีก
เราโต้เราให้ไปบ่ถ้าเป็น
อย่าไปหากินเด้อกินหนึ่งงดระงับให้มันสดชื่นขึ้นแบบนี้เข้าใจปะ
จ้า
เอออย่าหากินพัดลมครับพี่น้องพัดลมฝาปิดไปใส่นี่พัดลมนี่
ฝาปิดขายแล้ว
<laughs> ขายซื้อน้ำกินบ่ผู้ใดคือเป็นบ้าซื้อมาซื้อไปขายใส่ขายของห้างบ่
เอ็นหน่วย
เนอะ
เอ็นหน่วย
ไอ้ก็
เอ็นสองหน่วย
อืมเอาไปขายของห้างให้เพื่อนมันเถอะบ่เนอะ
เจ้าหัวหน้าหัวเราอยากได้เงิน
โอ้เขาเจ้าเขาเจ้าขายของห้างบ่
เออ
อืมจ้าด้วย
จ้า
อืม <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวผมเบิ้งนะครับ เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วครับ พี่น้อง อืมเอานี่แหละครับ เครื่องครัวนะครับ เครื่องครัวของยายนะครับ <coughs> พูน
แม่กินแล้วเอามาให้แล้ว
หูจักอ่าใส่ยาสีฟันแล้ววะที่นี่ใส่โลสองโลสันแล้ว <laughs> หนึ่งสมบัติเขาเนี่ย เออใครอยู่หนึ่งอยู่ หน่อไม้หน่อไม้มาใส่หน่อไม้
อันนั้นอะไรกันนะ
เอามาใส่
ทุกคนนะ
อ่ะพี่น้องพุ่นกะกล้วย
ต้องเราก็ตกเปียกปุ๊บ
อืมกล้วยเพิ่น ฟังคุณกับต้นบัก มีต้นบักขามเพิ่น ต้นบักม่วง อืมอืม มันเป็นสิปฏิสิว่าฟัง คุณยายทองเหรียญ อ่าพอดี คุณแม่ ประ ไพรพันธ์ภักดีศรี อ่าเพิ่นโอนเงินมาให้สองพันบาท เพิ่นบอกว่าซื้อของใส่ของสอยให้แม่เพิ่นอยู่บ่อยู่ไกลเด้เพิ่นอยู่บ้านดงพลย้อนนี่เด้
เนี่ยป้าป้าไปนอก
อ่าแต่ว่าเพิ่นเป็น รุ่นน้องเจ้าอยู่เจ้าสิเป็นรุ่นใหญ่แล้วอยู่ อ่า เจ้าเป็นรุ่นใหญ่แล้วอยู่แล้วว่า อาจารย์แม่เป็นน้องเพิ่นอยู่นะว่าอย่าไปว่าแม่เป็นหมู่เพิ่นเด้อเดี๋ยวสิหาว่าแม่แต้มแก่ <laughs> ปาทินก็เลย อ่าสั่งอยู่บ่ฮู้ว่าสิได้มื้อใดเสื้อน้ำมันเสื้อน้ำมันนะ ก็บ่โดนดอกอีกมื้อสองมื้อก็น่าสิได้อยู่ดอกเสื้อน้ำมันแล้วก็สิมาปูให้ต่อไปสิมีเสื้อน้ำมันปูได้บัดทีเนี่ย
อยู่ไกลๆบ่มาวะ
เออเฮ้ย อะไรก็
อยู่ไกลๆก็มาหากันนะ
บื้อ เราอยู่ฮ่องกงเหมือนอยู่ใกล้ไสดูนี่
ก็ว่าอยู่ดงจะตู้
อยู่ดงพลยอ
เออดงคนน่ะ
บ้านเกิดเราอยู่ดงพลยอแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศฮ่องกง
เออ
สิอยู่ ใกล้จังไดดูนี่เขาเว่าไว้ ตัวทีบตัวแดนแท้ เราว่าจำเราได้อยู่ยายทองเหรียญนั่นน่ะจำเราได้อยู่เพราะว่าแม่เคยเฮ็ดงานโรงงานกับโรงงานน้ำเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นสิเป็นรุ่นน้องเจ้าอยู่ดอกแต่ว่า ฮู้แต่ว่าชื่อแท้เพิ่นคุณประไพพันธ์ ประไพพันธ์ภักดีศรีนามคุณเพิ่น นั่นล่ะเพิ่นสิ
คำมันก็
มา ปูสาดน้ำมันให้เจ้า ปูแล้ว ห้ามกินเหล้าเดี๋ยวมันจะลื่นหัวสักกระเทียมเข้าใจไหม
จ้ะ
อืม แซ่บวะบะขามอ่ะ
สมครับ
เฮ้
สม
สม เป็นยังคือสม <laughs>
สาวมาให้
บ่ ในขวดกินจะมือนะยายในมัน ในมันขวดกินนะ
คนพูดเนี่ยได้ค่ะ
เออนั่นล่ะ อืม บักขามเปียกบ่บักขามสมนี่แพงกว่าบักขามหวานเด้อฮู้บ่ มันแพงกว่าเด้
เจ้าก็บาท
เขาเจ้าขายโลเท่าไหร่
ก็ห้าสิบ
โลห้าสิบสตังค์
จ้ะ
เฮ้
ก็ห้าสิบบาท
ที่ว่าโลห้าสิบสตังค์
ก็ห้าสิบบาท สองโลก็ร้อยหนึ่ง
<laughs> เออข่อยบ่ว่าสอง <laughs> เอ้า โลห้าสิบบาทสองโลนี่ร้อยหนึ่งบ่
จ้ะ
บู๊
มาเอาทำแล้วแต่แม่
สิมาเอาอยู่ อืมมีเงินสิซื้อให้เด้อพัดลมเด้อ อ่าเข้าใจบ่
จ้ะ
อืม แต่ว่าตอนนี้มันสิหนาวล่ะมันบ่ฮ้อนปานใดดอก อืม ตู้ยงไปไหนตู้ยง
เฮ็ดงานหันเด้
โอ้ตู้ยงเห็นงาน นั่นละ อย่าลืมไปเล่าเผาเด้อ ให้มันแห้งแล้วเผาเผาทั้งปลูกผักปลูกมีก็ได้ยาย
จ้ะ
เจ้า มันทีหลายเติบอยู่น่ะปลูกผักเด้อเฮ็ดแปลงผักให้ตู้ยง
ไก่
ไก่
ไก่หนามุ่น
ง่าย ไก่ก็ค่อยถลายเอาตัวฝังหลักสูงเอา หาดางมาล้อม เมื่อคืนนี่เราอยู่นี่บ่ตู้ยงอยู่ว่าเมื่อคืนนี่ ฮะ เมื่อคืนเราอยู่บ่
บอมขึ้นแล้วแม่บ้าน
แต่ว่ามื้อนี้อยู่ยุ่นบ่
มือนี่อยู่
โอ้ยเนาะ เป็นไดเนาะที่นอนข่อยเนาะ <laughs> สิบ่มุนอุ้ย
เขาสนใจยังดอก
วื้อเห็นบ่เนาะ
อืม แต่เขาว่าเล่าเหรอ
อืม <laughs> มื้อแลงบ่แน่แล้วมื้อแลง มื้อแลงบ่แน่แล้วยายเอ้ยเจ้าระวังตัวดีๆระวังเจ็บคิงเด้อ <laughs> อาบน้ำทาแป้งปุยลุยโอ้ยเสือลายคือโก้แต่ว่าผู้ใดซื้อมาให้เสือลายไหมยาย
ลูกสาว
อืมงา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 ม อุ้ยผมดำปื้อๆเลยอืมสดใสขึ้นหลาย
อาบน้ำตามหัวแม่ไหม
นั่นละมันก็มีแห้งละ อาบได้เที่ยวแล้วปีนี้
<laughs>
<laughs> ปีนี้อาบน้ำเที่ยวแล้วปีนี้
ก้อนอาบแล้วไม่ได้อาบอีก
ว้าย ข่อยก็พุ่นเด้อสงกรานต์เขาจังสิอาบได้ข่อยก็เลย อืม
<laughs>
ท่านได้ไปเงินผู้สูงอายุ ฮะ
พ่อแปลว
ท่านไปเอามื้อใดออก
วันที่สิบ
วันที่สิบมื้อนี้วันที่ไหน
มือวันที่เจ็ด
มื้อนี้วันที่เจ็ดอุ้ยครับพี่น้องครับ
ตะกี้วันที่แปดเนาะ
จำดีครับความจำนี่อืม จำได้ดีเอา ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อคุณแม่ปะไพพันธ์ภักดีศรีเพิ่นสิ ให้ผมนะครับ เอาเงินมาซื้อของ ใส่ให้ยายล่ะครับแต่ว่าผมมองเห็นแล้วครับว่าตอนนี้ครับ เป็นพื้นปูนอยู่ต้องปูเสื้อน้ำมันมันจะสิสะอาดขึ้นนะครับไปถามตู่ยงว่าหันเพิ่นบอกว่า กว้าง หก หกเมตรยาวเจ็ดเมตรสำหรับบ้านหลังนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนะครับต้องไปคำนวณกันครับว่าสิต้องใส่เงินซื้อมาหลายปานใดสำหรับเสื่อน้ำมันเอาลายไหน
ขอดู
มักลายไหนเสื้อน้ำมัน มักลายไหน
แล้วแต่เจ้าให้
วื้อแล้วแต่เสียวให้ขอบคุณขอบคุณคุณแม่ประไพพันธ์เนี่ยเพิ่นอยู่บ้านหนองพะโยง
ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณหลายเด้อจ้า
<laughs>
เอายายดีใจบ่เพิ่นมาซอยมาหยังเฮาดีใจบ่ถามดี ดีใจบ่
เลี้ยงขึ้นมาบน
ฮะ
ไปมา
ว่าแม่นเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นฝากเงินมาส่งเงินมาตั้งแต่ต่างประเทศพุ่นน่ะ
เจ้าได้กินมาทกก่อนแน่
แนวกินบ่มีแนวกินบ่
บอ
เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งว่าแม่บ้านเขาเฮ็ดอิหยังเดี๋ยวสิกลับขึ้นมาใหม่ อืม เขาหนึ่งแล้วมันบ่
จ้ะ
เออเขาหนึ่งแล้ว นี่เดี๋ยวปลาปลายังอยู่สองตัวเอาไปใส่เหมือดปลานี่
ว่าคือโคจะเจ้าชื่อไปแล้ว
เอาไปใส่เหมือด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาปลาป๋องมาให้ เด้อ
จ้ะ
เออเดี๋ยวหาปลาป๋องปลาหยังมาให้ อืม นั่นล่ะดีใจบ่ที่เพิ่นนั่นอ่า ซื้อของมาให้ดีใจครับบ่ ยาย ต่อไปคือตั้งใจเด้อตั้งใจเศร้าเหล่าเด้อยายเด้อ เด้อได้ยินบ่
เจ้าก็ตายแล้วตัว
นั่นล่ะนั่นล่ะเศร้าค่อยๆผ่อนลงเรื่อยๆผ่อนลงเรื่อย แล้วเพิ่นก็สิเหลือตัวเฮาเพิ่นก็สิซื้อนั่นซื้อนี่เฮาเฮาสิมีทุกอย่าง อ่า คนก็สิบ่ได้ดูถูกเฮาเข้าใจบ่
จ้ะ
อืมนั่นล่ะจ้าจ้าจ้า เดี๋ยวจะให้ข่อยให้ใจให้เด้ คันบอกบ่ฟังว่าที่ข่อยสิใส่ระบบกับเจ้าเด้
<laughs>
ข่อยสิใส่ระบบกับเจ้าว่าข่อยสิเอาเจ้าไปบำบัดเด้บัดที่นี่ ผู้ใดส่งทำก็บอกคุณเด้ <laughs> มื้อแลงโชคดีเด้อโชคดีเด้อจ้า
จ้ะ โชคดีจ้ะ
เว้ย จะไปใส่สุดนอนหนองบางเด้ <laughs> โอ้ยอย่าไปหาวนกับเจ้าหลายบนเมืองเห็นงานนั่นน่ะเจ้าก็เลยเนาะเอาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณหลายเด้อครับเด้อคุณแม่ประไพพันธ์นะครับ ประไพพันธ์อ่าครับคุณแม่ประไพพันธ์อ่าภักดีศรีครับเดี๋ยวมือที่ว่าผมเอาเสื้อ
ขอบคุณค่ะ
น้ำมันนะครับมาปูให้เพิ่นจ้างคนมาปูให้เพิ่น อ่า ผมสิไทยให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเบิ่งนะครับเอา ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมเคียวครับนี่คือเน็ตไอดอลตัวจริงครับเสียงจริงยาย ทองเหรียญ โพน้อย <laughs> ไปแล้วยายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> จุ๊บจุ๊บ นานจนสั่นละ
<laughs>
<laughs> ครับพี่น้องโอ้ย
ก็พี่แจนหน้าบ้องน่ากินมากกินเด้อ
เห็นเรา เห็นเราสดชื่นผมก็ดีใจครับ
เดี๋ยวป๋าป๋องเอาน่ากินกินแม่บ้านเด็ด
เออ เออ ห่วยมาสั่งมาสั่งก๋วยเตี๋ยวแท้สิไปเอามาให้ดอกนี่ละ
<laughs>
คุณแม่